OTP ไม่ขึ้นจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนนะคะ เวลาเขาให้เรากรอก หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เวลาเราลงทะเบียนที่แอปทางรัฐนะคะ แล้วเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ เราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ บางทีมันเด้งช้านะคะ บางทีมันมันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเรานะคะ มันก็เลยเด้งช้านิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เด้งเลยหมดเวลาแล้ว มันจะมีเวลาจำนวนวิ นับถอยหลังถอยหลังลง ถ้าเกิดว่ามันหมดเวลาแล้ว ถ้าเรากด ส่งรหัสใหม่นะคะ กดแล้วก็รออย่าเพิ่งออกไปหน้าไหน อย่าเพิ่งออกจากตรง หน้าที่เราใส่ที่จะกรอกอ่า OTP นะคะจะมันจะมีเลขหกหลักเนาะอ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง แล้วมันก็จะส่งข้อความมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ใช้นิ้วของเราลูดลงมาครั้งหนึ่งเพื่อดู เพื่อดูว่ามันรหัสอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาส่งเข้าเบอร์โทรศัพท์แล้ว แล้วเราก็ค่อยมาใส่ใน ในช่องที่เขาให้เราใส่รหัส OTP นะคะ เพื่อยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Numfon ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ